ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยจากค่ายโตโยต้ากับรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก รถ SUV พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ถูกพัฒนาให้สมบูรณ์ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ที่สำคัญยังให้ความรู้สึกหรูหราแบบอนาคต ที่แตกต่างจากรถทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อน Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเส้นสายล้ำสมัยและสปอร์ตในทุกมุมมอง ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวบางแต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ SUV ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้คล้ายคิ้วแสงในยานอวกาศ ดูเรียบหรูแต่แฝงความดุดันส่วนไฟท้ายแบบแถบยาวที่พาดเต็มฝาท้ายเพิ่มความล้ำยุคได้อย่างลงตัว และเมื่อพูดถึงความล้ำยุคแน่นอนว่าจุดเด่นที่สุดของ Toyota bZ สี่ X คือห้องโดยสารภายในที่ Toyota ตั้งใจออกแบบให้ เรียบหรูและไร้รอยต่อ ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ห้องพักระดับพรีเมียมบนยานอวกาศ วัสดุภายในใช้โทนสีเทาเข้มตัดกับลายไม้และขอบโครเมียมเงาเบาๆให้ความรู้สึกอบอุ่นแต่ยังดูโมเดิร์น พื้นที่ห้องโดยสารตอนหน้าหรือที่เราเรียกกันว่า ห้องคนขับ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้พวงมาลัยทรงใหม่แบบ Yoke Design คล้ายในรถซูเปอร์คาร์ผสมกับแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่แสดงข้อมูลครบทุกอย่างทั้งความเร็ว ระยะทางระบบพลังงานไฟฟ้ารวมถึงระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Toyota Safety Sense ที่อัปเกรดใหม่ให้ทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์รอบคันได้อย่างแม่นยำ เบาะนั่งของ Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันใช้วัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มและระบายอากาศได้ดี ตัวเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งเบาะสำหรับคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า ที่สำคัญคือมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศในตัว เพื่อความสบายสูงสุดในทุกสภาพอากาศ ในส่วนของห้องนั่งเล่นภายในรถหรือพื้นที่โดยสารตอนหลัง Toyota bZ สี่ X ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ใน ห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ ด้วยพื้นที่ขาและศีรษะที่กว้างขวาง เบาะหลังก็สามารถเอนได้ลึกมากทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องผ่อนคลาย เบาะยังมีระบบอุ่นในตัวพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับทุกที่นั่ง และสิ่งที่หลายคนชอบถามกันคือ Toyota bZ สี่ X มี ห้องนอน หรือพื้นที่พักผ่อนจริงไหม สำหรับรุ่นนี้ Toyota ได้ออกแบบให้เบาะหลังสามารถพับราบได้จนเกือบเป็นแนวเดียวกับพื้นห้องเก็บของด้านหลัง เมื่อพับลงเต็มรูปแบบจะได้พื้นที่ยาวพอให้ผู้ใหญ่สองคนสามารถนอนพักได้สบายๆเหมือนเตียงขนาดกลางเหมาะมากสำหรับสายแคมป์หรือเดินทางไกลที่อยากพักผ่อนระหว่างทาง ในด้านห้องน้ำถึงแม้รถยนต์จะไม่มีห้องน้ำจริงๆ แต่ Toyota bZ สี่ X ก็มีแนวคิด Clean Zone ที่เน้นเรื่องความสะอาดของอากาศภายในรถ ระบบกรองอากาศแบบ เอช อี พี เอ พร้อมฟังก์ชันกำจัดกลิ่นและเชื้อโรค จะทำให้บรรยากาศภายในรถสะอาดสดชื่นเหมือนอยู่ในห้องน้ำโรงแรมระดับ ห้า ดาว นอกจากนี้ยังมีระบบกำจัดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และฟังก์ชันปรับความชื้นอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสดชื่นตลอดการเดินทาง และถ้าพูดถึงห้องคนขับอีกมุมหนึ่ง Toyota bZ สี่ X ให้ประสบการณ์การขับที่เหนือระดับ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า Direct Steer ที่ปรับน้ำหนักตามความเร็วทำให้ควบคุมง่าย และตอบสนองไวระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X Mode ช่วยให้การขับขี่บนถนนลื่นหรือพื้นที่ขรุขระมั่นใจยิ่งขึ้น จอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง เจ บี แอล เก้า ลำโพงให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเสมือนอยู่ในห้องดูหนังส่วนตัว ขณะเดียวกันยังมีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เพิ่มบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ก็เป็นอีกจุดที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมันสามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ หรือจะปรับโหมดทึบแสงเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวก็ทำได้ด้วยระบบไฟฟ้า หน้าต่างทุกบานยังใช้กระจกกันเสียงพิเศษ ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมือนอยู่ในห้องพักระดับพรีเมียม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วย และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้ทุกมุมมองขณะจอดหรือขับในพื้นที่แคบ เมื่อพูดถึงสมรรถนะตัว bZ สี่ X ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดทันใจตั้งแต่เริ่มออกตัวและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึงกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charge ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาที และสิ่งที่ทำให้ Toyota bZ สี่ X แตกต่างจากรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ คือการจัดการพลังงานอัจฉริยะตัวรถสามารถควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับทุกสภาพอากาศ ช่วยยืดอายุการใช้งานและรักษาประสิทธิภาพสูงสุดในการขับขี่ เมื่อรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ล้ำสมัยห้องโดยสารที่หรูหราเหมือนห้องพักส่วนตัว ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกเส้นทาง Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่เป็นประสบการณ์แห่งอนาคตที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ในวันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่ทั้งสวยเท่ประหยัดพลังงานและเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือวิถีการเดินทางแบบใหม่ที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว และนี่คือรีวิวเต็มของ Toyota bZ สี่ X สองพันยี่สิบหก จากช่องอัคคารีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ